อุ้ยมาแล้วมาไงดูนี่แล้วของซื้อแล้วพอนะคะดูดูหน่อยสิคะ
อ่ะเลือกเลยเลือกเอา
อะไรอ่ะคอฟฟี่ บุ้ยหวานบุ้ยเค็ม โอ้โหหมดกำลังใจไปก่อนซื้อของไม่ได้เลยกลับไปนะ
อย่างสุราได้ราคาถูก ยังมีให้เลือกหลายส่วนที่เสือไม่เสร็จไม่มีเวลางานด้วยแน่
เนาะรู้ที่เฮียมากเป็นอกเนี่ย
อืมตะวันมาเลือกครับเอาอะไร
ดีนะคะเจ้าตอนบ่าย
เลือก
เอาที่ตะวันนะดีคนกำลังมีหวานหวานยอดใหญ่เลย
นั่นเหรอ
ลูกซื้อไอเดียแล้วค่ะที่กำลังลงรายละเอียดอยู่ค่ะ ลอง
แต่หนูว่าในแฮปปี้อื่นมากค่ะใช่ไหมนั่นน่ะ เออ แต่งเมื่อไหร่อย่าลืมเชิญหนูด้วยนะจ๊ะไม่ขออะไรมากหรอกตะวันขอเป็นเพื่อนเจ้าสาวพอละ
ไม่ได้ทั้งนั้นอ่ะไปทำงานดีกว่า จะไปช่วยเลือกโซฟาไม่ใช่เหรอ
อ๋อใช่
เอ๊หรือว่าเปลี่ยนใจนั่งแท็กซี่ไปเองวะ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวตะวันไปด้วยไม่อยากนั่งแท็กซี่เออ ฝากไว้ก่อนตะวันตะวัน เออ <laughs> มีแบบอื่นอีกไหมคะ
มีค่ะสักครู่นะคะ
ขอบคุณค่ะ
อืมหนูหนู นี่ไงตัวเนี้ยสวยดีออก
เออ ก็สวยดีอ่ะนี่แต่หนูเลือกไว้สองสามแบบแล้วนะตะวันว่าจะเอาไปให้ลูกค้าเลือกดูนะจ้ะ <laughs> อืมตะวัน
อืม
นี่ถ้าเป็นบ้านของเธอเองสงสัยจัดแบบโมเดิร์นน่าดูนะจ๊ะ
อืมไม่เลยอ่ะ เราชอบแบบเรียบๆไม่ยึดติดกับสไตล์อะไรอ่ะ จะได้แต่งใหม่ได้เรื่อยๆไง
อย่างนั้นเลยเหรอแล้วพ่อหวานใจใครคนนั้นของเธอน่ะเขาว่าไงล่ะจ๊ะชอบแบบไหน
มานี่แล้วไงถามเอาเองแล้วกัน
ตัวจริงหล่อกว่าในรูปอีกนะ
อ่ารุดนี่
เออชื่อหนูค่ะ อุ้ยไม่ได้แกล้งทำเป็นเด็กนะคะชื่อหนูจริงๆค่ะทำงานกรุ๊ปเดียวกับตะวันเขาค่ะ
ครับ ยินดีที่รู้จักนะครับ แล้วนี่ไม่ทราบว่าตะวันเขานินทาอะไรผมไว้บ้างครับ
โอ้ยตะวันไม่พูดถึงสักแอะเดียวเลยค่ะวันนี้ได้โอกาสแล้วค่ะดีล่ะวันนี้นะคะหนูจะซักให้ละเอียดเลยค่ะคือจะเอาไปเขียนหนังสือเอ่อคู่รักคู่ร้างค่ะ
แล้วนี่จะให้ผมเล่าถึงระดับไหนดีล่ะครับ เอาแบบเกรด พี จี ที่แบบว่าเด็กดูได้ หรือจะให้ถึงเรท R เรท X นี่คงจะต้องถามตะวันเขาก่อนนะครับ
เดี๋ยวเธอแน่รู้น่ะ
เอาแค่เลทแบบเลทเลทอ่ะ
หนู ทำงานเสร็จหรือยัง เดี๋ยวจะได้รีบกลับแล้ว
ยัง เออเออเดี๋ยวงั้นเดี๋ยวขอตัวไปทำงานก่อนนะคะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมาสัมภาษณ์ค่ะเลทอาเลทเอ็ก
ครับ
รุดไปดูนี่ด้วยกันหน่อยสิ
หืม ไป
ทำงาน นี่ ว่าอันนี้สวยปะ
อันเนี้ย
แก่ไปใช่ไหม
ชอบอันเนี้ย
ไม่เอาก็เราไม่ชอบสีดำมารู้ก็รู้อะ
สีดำมาดีมันรักษาง่ายกว่านะ
เขาบ้านมันจะดูเทิบนี่
สีขาวสีดำสีดำ
ไม่ ไม่ไม่
ก็จริงๆนะเนี่ยดูสิเนี่ย
ไม่ต้องแบบนี้ก็ได้นะแต่เอาสีอ่อนอย่างเงี้ย
รักษาง่ายมากเลย
ดีไหม
คุณนี้ก็โทรมาอีกแล้วนะคะ
อืม ช่างมันเถอะ วันนี้ขอเบี้ยวงานสักวัน อยากจะอยู่เงียบๆให้สมองมันโล่งๆสักวัน
คุณพักซะบ้างก็ดีค่ะ แต่นวลว่าน่าจะเข้าไปพักในบ้านนะคะสบายกว่าแยะเลยค่ะ
อืมผมว่าผมอยู่ตรงนี้ดีกว่านะ สบายใจดี ใครมานวล
เออ คุณคุณจิตค่ะเธอให้ช่างมาต่อเติมครัวค่ะ
อ๋ออืม
เห็นว่าจะให้รื้อใหม่หมดเลยนะคะ
ก็ แล้วแต่เขาเนี่ย
แน่ใจนะคะว่าจะไม่เข้าไปดูซะหน่อย
ขอบตู้ด้านบนนะวัดใหม่หมดเลย แล้วก็ดูที่หน้าต่างกับวงกบประตูด้วย อ่าแล้วอย่าลืมดูขอบตู้ด้านล่างนะ ตกลงรื้อทิ้งหมดเลยนะครับคุณนาย
เออ เอารื้อทิ้งด้านโน้นนะ แล้วเอาด้านนี้เอาไว้เหมือนเดิม
แต่ผมว่ารื้อใหม่หมดเลยดีกว่าครับ
เออ จะดีเหรอ ก็ด้านนี้มันก็ดีอยู่แล้วอะน่าเสียดายออก
คุณจะรื้อทำใหม่หมดเลยเหรอ
เออ
เขาดูแบบหน่อยสิ
เออ แบบแบบไม่มีค่ะ
แบบไม่มี ไม่มีแล้วจะทำได้ไงอ่ะ
ก็ ก็ช่างบอกว่าถ้าแบบไม่มีก็ก็ทำได้นี่คะ
งั้นเดี๋ยว ช่างกลับไปก่อนนะ ขอให้เราได้คุยกันก่อน เอาไว้ตกลงได้แล้วจะโทรไปเรียกมาใหม่ นวล
ค่ะ
เดี๋ยวจัดการค่าเสียเวลาให้ช่างกับลูกน้องด้วยนะ
ค่ะ
อ่ะกลับก่อน
อ่ะช่างตามมาทางนี้เลยจ้ะ
นี่ไงคะนี่ไงคะแบบที่จิตชอบอะค่ะเนี่ยค่ะมีเตาใหญ่ๆนะคะแล้วก็มีตู้อบด้านล่างแล้วฝั่งฝามือนี่นะคะเนี่ยเป็นที่ล้างจานนะคะแล้วก็มีตู้เยอะๆแล้วก็ลิ้นชักเยอะๆค่ะ เนี่ยค่ะ
นี่ครัวแบบฝรั่ง เขาออกแบบให้สำหรับครอบครัวใหญ่ๆ ไม่เหมาะกับบ้านเราหรอก
อืม แต่ว่ามันสวยดีนะคะ
สวย แต่ไม่ work เรามีครัวไว้ทำอาหารนะ ไม่ได้มีไว้โชว์หรือว่าออกทีวี เป็นความผิดของผมเองที่ไม่คุยกับคุณก่อน เอางี้นะ เดี๋ยวผมจะให้เด็กที่ออฟฟิศเนี่ยมาลองออกแบบให้แล้วก็เพิ่มตู้กับเตาอบที่คุณอยากได้ ไว้ให้คุณทำขนมหรือว่าของว่างเล็กๆน้อยๆรับรอง สวยไม่แพ้แบบในหนังสือนี่หรอก
ขอบคุณค่ะพี่บุรี เออพี่บุรีคะ วันนี้จิตเชิญพวกญาติๆมาทานข้าวที่บ้านนะคะ เดี๋ยวพี่โจ้พี่ใจก็มาด้วยนะคะ พี่ใจอ่ะเขาจะขนหลานๆมาค่ะ ทานข้าวเสร็จอ่ะจะได้ไปเที่ยวที่สวนส้มกันแต่มีข้อแม้นะคะว่าพี่บุรีต้องเป็นคนนำขบวนวันหยุดอย่างเงี้ยเราจะได้ไม่เหงายังไงล่ะคะ
อืม อ๋อไม่ต้องละอืมเจอแล้วเจอแล้ว ไง ไหนบอกว่าขี้เกียจมาไงมาทำไมอะตอนเนี้ย
เป็นไงลูกค้าว่าไงบ้าง
เขาว่างี้นะ เออคือว่า budget ของคุณนิกเนี่ยนะฮะ มันสูงไปนิดนึง เดียนขอไป work out ดูใหม่ แล้วค่อยมา discuss กันอีกที เผื่อว่าจะ compromise กันได้เดียนเนี่ย make a decision คนเดียวเองไม่ได้นะฮะคือ
อ่า อะไรอะไรอะไรพอพอ สรุปว่า
ไม่ได้เว้ย เฮ้ย นี่แต่งงานไม่กี่วันทำไมมันดูหมดสภาพนักอะฮะ
เฮ้ย ฉันจะมาช่วยแกทำงานเต็มตัวสักพักนะ
โอ้โห เยี่ยมยินดีเป็นอย่างยิ่งเลยว่า เฮ้ย แต่แกแน่ใจนะว่าไม่มีปัญหาทางโน้นน่ะ
ฉันมาเดียวแหละจะได้ไม่มีปัญหา คืนอยู่ด้วยกันนะไม่แน่
โอ้โห เยี่ยมเยี่ยมเลยงั้นวันนี้เมาก่อนเลยเรื่องอื่นไว้พูดกันทีหลังโอเค น้องครับ <laughs> เดี๋ยวขอแบบนี้นะฮะ on the rock อีกสามเลยนะฮะ เดี๋ยวตามให้ทานอีกแก้วของนายแก้วเบิ้ล
เอ่อแบบห้องนอนนี่สงสัยต้องแก้หน่อยอะค่ะแต่ว่าเขียนรายละเอียดไว้ให้แล้วล่ะว่ามีอะไรบ้าง ขอด่วนเลยนะคะพรุ่งนี้ไหวไหม
โอเคได้ครับ
ขอบคุณค่ะ
ดาดีดาดีดาดีดา ดีดีดา ดีดีดา ตะวันจ๋าบอสเรียกดาดีดาดีดาดีดา ดาดีดา ดาดี ดา
เป็นอะไร ฮะคุณนิกชอบงานมากเลยเหรอ
ฮะ อุ้ยถ้าคนนั้นชมนะจ๊ะไม่รู้สึกอะไรแต่ว่าตอนนี้มีความสุขเรื่องอื่นดาดีดาดีดาดีดา ดีดีดา ดีดีดา ดาดีดาดีดาดีดา ดีดีดา ดาดีดา
เห็นไหมนี่ฉันตัดสินใจเลือกคนไม่ผิดเลยนะนี่งานแรกของตะวันนะผ่านฉลุยเลย อืม
ลูกค้าผู้ชายหรือว่าผู้หญิง
ผู้ชายคุณวิโรจน์ไง
งั้นก็ตรงตามทฤษฎีแกเป๊ะสิวะ
เอ้ยทฤษฎีอะไร
ก็ทฤษฎีที่ว่าถ้าลูกค้าเป็นผู้ชายยิ่งเป็นพวกเฒ่าหัวงูหรือว่าพ่อม่ายเมียเผลอนะ ต้องส่ง interior ที่เป็นผู้หญิงไป อย่างคุณวิโรจน์นะได้เจอหน้าหวานหวานปากแดงๆอย่าง interior คนใหม่ของแกเนี่ยโอ้ยรีบเซ็นงานผ่านมือไม้สั่นอยู่อะ
ขอโทษนะคะ interior ใหม่นี่หมายถึงฉันหรือเปล่าคะ ถ้าหมายถึงฉันเนี่ยคงเข้าใจผิดมั้งคะ เพราะโปรเจกต์นี้ฉันติดต่องานกับภรรยาคุณวิโรจน์คนเดียว เพราะฉะนั้นข้อกล่าวหาที่ว่างานฉันผ่านเพราะว่าใช้ความเป็นผู้หญิงเนี่ยก็ไม่มีความจริงเลยแม้แต่นิดเดียว
เออเออเออตะวันคืออย่าเพิ่งซีเรียสนะคือเราเป็นเรื่องพูดกันเล่นๆน่ะเป็นเรื่องโจ๊กในหมู่ผู้ชายแบบผู้ชายปากมอมอะไรแบบนี้ครับ
นี่เรื่องจริงนะไม่ใช่โจ๊ก ไอการใช้เสน่ห์ของผู้หญิงในการทำงานเนี่ยบางครั้งมันก็ได้ผลเกินคาดซะด้วยเพียงแต่ว่าเรื่องพวกนี้เนี่ยมันเป็นความสามารถเฉพาะตัวฝึกกันไม่ได้
ผู้หญิงคนอื่นจะเป็นยังไงฉันไม่ทราบนะคะ แต่สำหรับฉันน่ะไม่มีความสามารถเฉพาะตัวแบบนั้นแน่ แล้วก็ไม่คิดจะฝึกด้วย
เหรอ
เฮ้ยเวนนี่แกนี่ยิ่งพูดยิ่งพาลงเหวเว้ยเฮ้ยนี่นี่นี่ฉันว่านะ แกไปดูห้องทำงานใหม่แกดีกว่านะนะฉันให้แอดมินนี่จัดห้องให้เรียบร้อยแล้วถ้าขาดเหลืออะไรบอกเลขาฉันเลยนะ จะคุยเรื่องงานกับตะวันเขาแกอยู่ไม่ได้งานแน่ เออคือ อย่าไปถือนะครับคือเพื่อนผมมันมันปากมอมแบบนี้ฮะ เป็นเรื่องพูดเล่น <laughs> เราเข้าเรื่องงานต่อดีกว่านะครับ อืม
เชิญ นั่งสิ
คุณบุรีคะ ฉันมีเรื่องอะไรอยากจะถามอะค่ะ คือฉันคนชอบพูดอะไรตรงๆอะค่ะ
อืม ก็ดีครับผมก็ชอบ สงสัยอะไรก็ถามมา
คุณมีปัญหาอะไรกับการเข้ามาทำงานที่นี่ของฉันหรือเปล่าคะ
ผมมีปัญหา อะไรอ่ะ ยังไงอ่ะ
ก็คุณไม่อยากได้ interior ผู้หญิงอ่ะ คุณก็เลยอคติกับตัวฉันกับงานของฉันอ่ะ
นี่ คุณนี่ฝังใจเรื่องนี้จังเลยนะ ผมจะบอกอะไรคุณให้นะ ถ้าผมอคติกับคุณจริงๆแล้วก็ คุณไม่มีวันได้ทำงานที่บริษัทนี้หรอก เพราะถ้าผมไม่เห็นด้วยเนี่ย นี่เขาไม่กล้ารับคุณไว้แน่ๆแต่ผมสงสัยจริงๆเลย อะไรที่ทำให้คุณคิดแบบนี้ อืมผมเคยขวางคุณไม่ให้คุณได้งาน หรือว่าไม่เซ็นอนุมัติอะไรให้หรือเปล่า ผมจำไม่ได้จริงๆ
ก็แปลว่าฉันเข้าใจผิดคิดไปเอง ขอโทษนะคะที่ทำให้เสียเวลา
เอาเดี๋ยวก่อนสิคุณ